สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพับน้องผีเสื้อกันค่ะ โดยที่อุปกรณ์ของเรานะคะ มีไม่เยอะเลยค่ะ นี่ค่ะ มีแค่กระดาษ กระดาษสีธรรมดานะคะ โดยที่แบบเราจะตัดนะคะ ด้านทุกด้านให้มีความเท่ากันทุกด้านนะคะ เพราะว่าถ้าไม่เท่ากันนะคะ เราก็จะพับเป็นน้องผีเสื้อไม่ได้นะคะ เรามาดูวิธีการพับกันเลยค่ะ นี่นะคะ ขั้นตอนแรกของเรา ขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราจะทำการพับอันนี้มาอันนี้ค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ เราก็จะพับลงแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ พับครึ่งอย่างนี้นะคะ อันดับแรก
กี่อันนะพี่อันนี้
อันดับแรกเราจะพับครึ่งแบบนี้นะคะ
คนพี่
เมื่อพับครึ่งอย่างนี้ได้แล้วใช่ไหมคะ เมื่อพับครึ่งได้แล้ว เราก็จะทำการพับจากมุมนี้มามุมนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ถามวอร์มอยู่สีพี่
นี่ค่ะ เมื่อเราพับจากมุมนี้มามุมนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็เปิดคลี่ออกค่ะ เราก็จะพับจากมุมนี้มา
นี่นะพี่กดติดได้นะ
มุมนี้นะคะ นี่เลยค่ะ เราก็จะได้แบบนี้ค่ะทุกคน นี่นะคะ เป็นแบบสามเหลี่ยม เป็นแบบรูปสามเหลี่ยมอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ เมื่อเราได้แล้วใช่ไหมคะ เราก็จะทำการพับคลี่ออกแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็ เราจะทำการคลี่ออกแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะดึงมาแบบนี้ จะพับแบบนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ เราจะพับแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนเห็นไหม ว่ามันจะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ทุกคนนี่ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะทำการพับจากตรงนี้ไปตรงนี้นะคะ แค่ด้านเดียวนะคะ นี่ค่ะ พับตรงนี้แบบนี้เลย นี่เลยค่ะ ด้านนี้ก็พับเหมือนกันนะคะ นี่เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการกลับด้านกระดาษที่เราพับนะคะทุกคน นี่ เมื่อเรากลับด้านกระดาษแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะทำการพับ เมื่อเรากลับด้านกระดาษแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็จะทำการพับตรงมุมขึ้นไปเลยค่ะ นี่นะคะ เราก็จะทำการพับตรงมุมขึ้นไปแบบนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูน้องผีเสื้อของเรานะคะ นี่ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็พับตรงนี้ลงนิดนึงค่ะ นี่ จากนั้นให้เราบี้แบบนี้นะคะ บี้แบบนี้ นี่ค่ะทุกคน เราก็จะได้น้องผีเสื้อของเราแล้ว ทุกคนเห็นไหมว่าผีเสื้อของเราสวยงามแค่ไหน นี่นะคะ แค่นี้เราก็สามารถใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนสำหรับน้องๆอนุบาลหรือเด็กที่สนใจได้แล้วค่ะ